สวัสดีครับเพื่อนๆ คนส่วนมากคิดว่ามันเทศเป็นอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตที่ทานแล้วอาจทำให้อ้วนได้ แต่ความจริงแล้วการทานมันเทศให้ถูกเวลานั้นกลับช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้จริง อย่างเห็นผล แถมยังช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย โดยวันนี้เล่าเรื่องจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูว่าการกินมันเทศเวลาใดได้ประโยชน์มากที่สุด ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ การทานมันเทศให้ถูกเวลานั้นช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้จริง แถมยังช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย เพราะในมันเทศมีสารอาหารดีๆมากมาย อย่างวิตามิน บี ห้า บี หก วิตามินซี ไฟเบอร์ วิตามิน เอ และสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีวิตามินซีสูง ช่วยให้ผิวสวยอีกด้วย ดังนั้นการเลือกเวลาทานให้เหมาะสม ก็ไม่ทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเวลาที่ดีที่สุดในการทำมันเทศก็คือช่วง เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา หรือช่วงเช้าถึงช่วงสาย การทานมันเทศช่วงนี้จะทำให้อิ่มท้องได้นาน ไม่หิวบ่อย และไม่กินเล็กกินน้อยตลอดทั้งวัน เพราะมันเทศมีเส้นใยไฟเบอร์สูง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก มันเทศสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยระบายท้องได้ดี ป้องกันอาการท้องผูก และลดระดับน้ำตาลในร่างกายได้ดี มันเทศมีวิตามิน บี ที่ช่วยในการลดน้ำหนักได้โดยตรง โดยวิตามิน บี หก ช่วยบรรเทาอาการก่อนมีประจำเดือน และยังช่วยให้ร่างกายผลิตพลังงานจากอาหารได้มากขึ้น มันเทศนั้นเป็นคอมแพคคาร์โบไฮเดรต ซึ่งจะปล่อยพลังงานอย่างช้าๆ ทำให้ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกว่าสามารถช่วยลดน้ำหนักได้จริง โดยมันเทศสีเหลืองหรือสีส้มจะมีสารเบต้าแคโรทีนสูง วิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา ลดการเสื่อมของลูกตา และช่วยในการมองเห็นในตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น และมันเทศสีม่วงจะมีสารแอนโทไซยาเนตสูง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ทำให้ร่างกายไม่แก่ก่อนวัย ซึ่งในมันเทศ หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานประมาณ เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ โดยทั่วไปเรามักจะทานได้ในปริมาณที่น้อย ก็เพราะมันเทศทำให้อิ่มท้องเร็ว การทานมันเทศเพื่อลดน้ำหนักนั้น สามารถทำได้จริงควบคู่กับการเลือกอาหารอย่างอื่นให้เหมาะสม เช่นการลดเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยน้ำตาลทุกประเภท ลดของทอด และออกกำลังกายร่วมด้วย เท่านี้การลดน้ำหนักของเราก็จะสามารถสำเร็จได้ดังที่ตั้งใจไว้อย่างง่ายดาย และทั้งหมดนี้ก็คือการกินมันเทศเวลาใดได้ประโยชน์มากที่สุด ซึ่งถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ